ครับผมกลับสวัสดีทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ใบไม้อะไรดี เอ้ยไม่รู้อะวันนี้เรามีแขกรับเชิญที่คนถามไปหาว่าหายไปไหนตั้งนาน ตอนนี้เขามาแล้วครับผมตบมือต้อนรับคนคนหนึ่งด้วยฮะ คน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 ไหนอะ ตอบด้วยมามาเถอะมา
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
เมย่าค่ะ
เมย่าคือใครครับ
เมย่าคือคนค่ะ
คนคือใครครับ
คนคือมนุษย์บนโลกนี้ค่ะ
โอเค วันนี้เรามา
กวนตีนนะคะเนี่ย มา
เออ วันนี้เราจะมาทำ ทำโดนัทนะฮะ ก็ ก็ไม่ได้เรียกว่าทำโดนัทแค่เรียกว่า แต่งหน้าใช่ไหม
ใช่แต่งหน้า
แค่แต่งหน้านะฮะ โอเค เรา
แต่งอะไรก็ได้
แต่งอะไรก็ได้ เรามาตกลงกันก่อนดีกว่าว่าจะแต่ง
ใช่ไหม แล้วแต่
เอา เอาไม้วาดรูปของไม้
เออ
ทำไมอ่ะ
ว่ารูปของเขาไง
โอเค ได
จะเขียนก็ได้นะคะ
้ แนะนำตลอด จริงไม่ใช่สปอนเซอร์ก็ไม่ต้องแนะนำก็ได้นะ
โอเคได้เดี๋ยวเขาจะมาด่าฉัน
โอเค
ทำไมดำขึ้น อืมดำขึ้น
ไปวานามา
ทำก่อนเลยทำก่อนทำก่อน
เอาละครับ ก็เริ่มกันเลย
นี่มีบลูเบอร์รี่หกด้วย
บลูเบอร์รี่ครับผมของผมก็ ไม่รู้สิ ใคร ต้องทำทีละคนหรือทำพร้อมกันดี ทีละคนไหม
ทำพร้อมกันมันจะติดแขนไหม
ทำทีละคนแล้วกัน
โอเคไปไหมทำก่อน
ไปสู้ ใครแพ้ทำก่อน นั่นแหละ
โอเค <laughs> พูดแล้วตัวเองแพ้เลย วันหลังใครชนะทำก่อน
นะฮะผมจะทำตัวที่คนวาดให้ผม เออแล้วผมก็ทำเองไม่ได้เอาเป็นว่าผมจะวาดแบบ
ใบไม้เหรอ อันนี้ตกแต่งนะ
กระจอกกระจอกนะฮะ กระจิ
อันจะ
ต้องเอากระดาษที่ช่วย
ไม่ต้อง สวยมากมีศิลปะสุดๆ
เฮ้ย ก็อย่าไปดูถูกคนแต่งหน้าเค้กนะฮะว่าแต่งไม่สวยเลยร้านนี้ นะฮะ
อืม
ผมว่าแค่รูปหน้านะฮะ แค่หน้านะ
จะพี่อะไรครับ ตัวเงินตัวทองมาคุณ
ไม่คุณคุณก็ดูถูกผมเกิน
ใช่ดูถูกทำไมมีปัญหาไหมล่ะ
ไม่มีอ่ะ มันก็แค่บลูเบอร์รี่ไปวันๆไม่ต้องโชว์เลยไอเมย่าเด็กจิ๋ว อยากเจอไหมจิ๋วอ่ะ เฮ้ย เนี่ย
สวยไหมสวยมากเลยอะตบมือมือสวยมากสวยสุด
เรามีคนเจอ เรามี เสร็จแล้ว นี่
ๆสวยมาก อ่ะให้ท่านผู้ชมดู
<laughs> นี่ เอ๊
สวยสุดๆใช่ไหมคะเอามีกับหัวด้วยค่ะ
เอ้ ยฮะ
เปล่าไม่มีอะไร
โอเคเชิญ
เราพูดอะไรหรอเราไม่ได้พูดอะไรเลย
เชิญคุณเมย่าครับผม
ทำอะไรดี ต้องทำอะไรที่มันพิสดาร ลวงโลก
พิสดารนั่นเหรอ
เขียนว่าอะไรดีล่ะ ถ้าเขียน
เขียนว่า เขียนอะไรดี
เอ่ม เขียนกล้าเขียนปะล่ะ
ทำอะไรดี เขียนว่านี้ กะ เค เอ็น เอ็น เออ
ก็ไม่รู้จะว่าว่าตามนี้ได้ไหม ยาวๆ ต้องใหญ่ด้วย ใหญ่ด้วยหรือเปล่า
มันแบบว่าทั้งใหญ่ทั้งยาว โอ๊ย
เอิ่ม
เอโอเอโอของสองคนเสร็จแล้วครับ โชว์ผลงานด้วย
สวยกว่า หรือเปล่า
ว่างสวยกว่าอยู่แล้วของไม่ยากแค่ ขีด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 วงกลมวงกลม
ได้นะคะ ก็มาชิมกันเลย
จริง โอ้ no
ยินดีด้วยเพื่อน
อร่อย
strong strong
คนอย่างเราเอาครับ
เหมือนเหมือนใยแมงมุมไหม เหมือนไหม
มันมีสีตรงนี้ด้วย ผมรู้ว่ามันมาจากไหนสีชมพูเนี่ย
<laughs> มาอย่างนั้นแหละ อร่อย
ก็โดนนักธรรมดาอะครับ
มันก็อร่อย มันไม่ได้สร้างสรรค์มา อันนี้คือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ มีกล่องหนึ่ง เขาจะทาปากให้ดู เขาจะทาปากนะ
เออ ยังไม่ออกตรงนี้เลยฮะ ไม่มีเลยอะ แค่เนี้ย
มีนิดเดียว ทำไมไม่ได้ ต้องใช้อันใหม่ อืม กินเยอะ เดี๋ยวบีบใส่มือก็ได้
มามาครับ เดี๋ยวก็ตัดต่อซูมมาที่หน้าเมย่า ไม่มีอะไรเลยมีคราบนิดๆอ่าใช้วิธีครับผม เมย่าก็ใช้วิธีครับผมอ่าทำไมทำไม่ได้นะฮะบีบใส่มือนะฮะ อ่านะ แหม่ลิปสติกผมว่าไปไป
เป็นลิปสติกกินได้นะคะ เป็นรุ่นใหม่ Limited Edition
เอามาเขียนหน้าเค้กเขียนโดนัทก็ได้นะ
ใช่ปะ
นะ กล้าทำเนาะ
<laughs>
มีคนกล้าแล้วอย่างนี้ อ๋อคน
อร่อย
คนดูเป็นพัน
เอิ่ม ยังดีกว่าบี้เดอะสกาแล้วกันนะ รูปมันหล่อไม่ชี อร่อย อ่า ต่อไปจะเป็นแยมสตรอเบอรี่ทาปาก
เออเจริญ ซูมไปที่หน้าครับผม
อืม
เอาเลี้ยเลี้ย อืมจบแล้วฮะ คลิปนี้
แยมบลูเบอร์รี่
ไม่ไม่มีปะ
มีกระดิก
เอาไหม
กระดิกกระดิกกระดิกต้องกระดิก โอเคมาอ่อนมากเลยลูกปลา
โอเค คลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย บาย อะไรมากเลย